ตอนที่ สิบห้า ทำไมคุณควรเชื่อในตัวเองมากกว่าความคิดเห็นของคนอื่น เคยไหมคุณมีไอเดียดีๆแต่พอบอกใครแล้วโดนบอกว่ามันจะไปได้หรอ แล้วคุณก็เลิกทำไปเลย เรื่องราวเปิดใจ คนหลายคนล้มเลิกความฝันเพราะคำพูดของคนอื่นมากกว่าความล้มเหลวจริง ฮ่าฮ่า ยกตัวอย่างกรณี เจ เค Rowling Walt Disney ที่เคยโดนปฏิเสธ เหตุผลที่คุณต้องเชื่อในตัวเอง ไม่มีใครเข้าใจความฝันของคุณได้เท่าตัวคุณเอง ความคิดเห็นของคนอื่นมักสะท้อนความกลัวของเขาเอง วิธีเริ่มสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง เขียนความฝันของคุณลงกระดาษ สร้างหลักฐานเล็กๆว่าคุณทำได้ Small wins ล้อมรอบตัวด้วยคนที่สนับสนุนคุณ ข้อคิด คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเดินบนเส้นทางของตัวเองอย่าให้ใครมาดับไฟในหัวใจคุณ ถ้าคลิปนี้ช่วยปลุกพลังคุณได้อย่าลืมกด subscribe ช่อง The ShortCut แชร์ให้เพื่อนที่กำลังลังเลในชีวิตแล้วคอมเมนต์ว่า ฉันจะเชื่อตัวเองมากกว่าคำพูดคนอื่นเพราะ